สวัสดีครับ พบกับ The Game Q นะฮะ วันนี้เกม GTA IV นะครับผม แล้วก็มาเล่นกันต่อเลยฮะ โอเค เดินไปล่าช้า
For this little pay, I might as well work at Burger
You know who the fuck I am, don't you? Big Merc, damn
ดื่มเพิ่มพลัง
What the fuck you
ในการเล่น ก็โอเค
Fuck you!
You wanna throw down with Big Merc?
เตะตูดสักหน่อยก่อนไป สะใจ เราใจดี
You ain't wanna get down, time to lay down.
เอ้าเอ้าเออกูอีก
Oh, you want
สัตว์มึงมึงเล่นอะไรรู้ เนี่ย
Fall back. Get him up, clown. I'm dropping you. Oh! Oh!
เตะฟาดฟาด
Suck it up and stay down. You want some more?
โอ้โห
My mistake. You call that
อย่าขวางกูสิ เออ
Wise guy.
เฮียยิงมองหน้ากูอีก สัตว์เลยเดี๋ยวกระสุนพลาดเลยนะ อ้าวเลยไปไหนแล้วนะ สัตว์เลยเอาแล้วอะเล่นซะแล้ว เล่นลวดซะแล้วลวดลวดช้าเออกดสูตรก่อนอยากมีเรื่องโอเค ผ่านเลยฮะ
Oof, you're shit.
แก้มเอ้าสัตว์เอ้ย
I'm not going to
อ้าวหนีแล้วแกโชว์กันให้มันดูเนี่ยหนีแล้ว อย่าเข้าได้
Come on, give me a break.
สัตว์
I got you right where I want you.
เออตำรวจโง่อ่ะเรียบร้อยแล้ว
You had enough?
ฟาดหัวสักทีมันไส้โอเคนี่แล้วก็
About to spaz out.
เข้าร้านดู
What guan?
The winner gets me!
Guan, get
สัตว์ระเบิด
Me gone.
ตูมสร้างความคึกคืนให้กับร้านนะ
Hey, please, let me through.
Don't vex me, no.
ปั๊มน้ำแล้วกันก็หนีเลย แล้วก็จะขึ้นไปบนดาดฟ้านะฮะ โอเค ถึงแล้วฮะบนดาดฟ้า บรรยากาศมันช่างดีขนาดนี้เลยนะ โอ้บ้างเลยมองไม่เห็นเลย เช่ คุณเคยเห็นไอ้เจ้าอิโกนิโกเบลิกมันบินได้นะผมจะสาธิตให้ดู โอ้มันบินได้จริงๆเนี่ยมีไฟด้วยอ่ะ ไอ้ยะ เท่ว่ะ ซูมให้หน่อยเออ ปั๊บ หักไอสัตว์คอหักเลย โอ้ คอหัก มันบินได้ฮะ เฮ้ย โรงพยาบาลสร้างความคึกคืนให้กับมันหน่อย โอเค กระจายออกมาเลย ครับโอ้
Yeah,
หมดแล้วอ่ะ อ๋อมุ่งหน้าไปสู่เซ็กนะ เซ็กอยู่ทางไหนมัน มันจะมุ่งหน้าไปเอง เซ็กอยู่ไหน เล็งได้ อี เซ็กอยู่นู่นเซ็ก คอยหย่อนเครื่องลงมา อย่างล่าช้า ดิ่งแล้ว ดิ่งลงแล้ว อ่าตอนดีๆเป็นทีนะ นิดนึงนิดนึง หักจนได้เฮีย โอเค ถึงเป้าหมายโอ้โอ้ เฮียเลย ถึงเป้าหมายแล้วที เราก็ทำแหลกเครื่องในให้มันหน่อยฮะ โอเค โอ้ หักเป็นสองท่อน โอ้บ้า ลงทางลัดนะฮะ ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว โอ้ เจ็บคอเลย สัตว์
You're fucking with the wrong person, my friend.
คนหายไปไหนวันนี้
Stop me then.
สร้างความคึกคืนให้กับคน โอ้เย่
I'm not scrapping with no bum ass dude.
ชาร์จ โอ้โอ้โอ้บางบางบาง มาขึ้นซะเลย คุณอยากเห็นมันบินได้อีกไหมฮะ เราจะสาธิตให้ดู กำพัง ว้า ว้าสวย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  ฟาบ ปักโอ้คอหักอีกแล้ว ใส่ต้องได้ใส่เฟือกสองชั้นเลย ตายจนได้